รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะรายการส่องธรรมของเราได้ใช้ช่วงเวลาสั้นๆค่ะในการที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวของพระพุทธศาสนาผ่านเรื่องราวของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในแง่ถาวรวัตถุนั่นก็คือการก่อสร้างวัดต่างๆรวมจนถึงสิ่งที่สามารถที่จะมาช่วยเอื้อหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อวัดนั้นๆวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ใดบ้างติดตามค่ะ
พระพุทธศาสนาอยู่คู่ชาติไทยในฐานะเป็นศาสนาประจำชาติมาช้านาน การที่พระพุทธศาสนาดำรงอยู่มาได้นั้น เพราะปัจจัยสำคัญคือการได้รับความอุปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุนี้หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในช่วงเย็น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ เสด็จพระราชดำเนิน บูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการพระศรีรัตนตรัย สมเด็จพระสังฆราชเจ้าถวายศีล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงสมาทานศีล และมีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภกในที่ชุมนุมสงฆ์และพระบรมวงศานุวงศ์ความว่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แต่เดิมมาโยมได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส และได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้นบัดนี้โยมได้เถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว จึงขอมอบตัวแด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสงฆ์เจ้า กับจะได้รับจัดการให้ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไป พระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภกในครั้งนั้น ถือเป็นการยืนยันถึงการนับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตามโบราณราชประเพณี ซึ่งมิใช่แต่ที่เมืองไทยเท่านั้น แม้ในครั้งพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสาร และภายหลังพุทธกาลพระเจ้าอโศกมหาราชก็เคยทรงประกาศมาแล้ว
ในบางครั้งคงต้องขอขอบคุณในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะทำให้ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่พลาดการรับชมรายการของเราในสัปดาห์ใดก็ตาม สามารถที่จะรับชมได้ย้อนหลังตามที่เราขึ้นไว้ให้ในขณะนี้ และสามารถจะทำให้เรานั้นได้พูดคุยกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมว่าติดตามได้ในทุก ๆ ช่องทางค่ะ วันนี้รัตมณีกังวานไกล และรายการส่องธรรมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ